สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พักอีก
บ่ได้มาเลยเนาะมื้อนี้
โอ้
มาเก็บมะเขือ แข้งบ้านสาวติ๊กเอิ้น เอาไปกินกับป่นกบยามแลง น้องอิ๋วออกไปหาหน่อไม้ ภาษากลางกับมะเขือพวงเลยเนาะ
มะเขือพวง
ดกดกด้วยจ้ะ
มีต้นเดียวในบ้านนี่
เป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ้น
เหลือกิน
เก็บมะเขือไปกินกับป่น เอาไปต้ม กินสดก็ได้ แล้วแต่มัก
กรอบดีด้วยล่ะ กินสดก็แซ่บ
แต่งใบไปในตัวเลยเด้อ ตัดถิ่มโลดตัวแก่บ่เอาดอก แต่งใบไปในตัวเนี่ย เออ
แก่
มันออกบำรุงดอกชุดใหม่ นี่จ้ะ
บ้านในเฮาก็มี บ้านนอกเฮาก็มีผัก เต็มต้น
เก็บเก็บเก็บ
เห็นแบบไหน
สาวติ๊กสิถ่ายหุ่งให้เบิ่งในบ้าน
รถครับ
คือเด้อ โอ้โห ต้นนั้นกะกำลังออก มะหุ่งก้านเหล่ๆแบบนี้ มันตำกรอบมันแซ่บเพิ่นว่า
บักหุ่งตำแบบนั้น
โอ้ อีกต้นนึงกะ ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านก่อน มันต้นนี้กะ ดกดกพี่น้อง ไปออนซอนนำสาวติ๊กเนี่ย พุ้นน่ะ อันนี้เป็นมะหุ่งไว้ตำ มะหุ่งไว้กินสุก มันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็กินสุกได้คือกันจ้ะ แต่ว่ามันสิบ่ทันสุกดอกพี่น้อง ถ้ามันอันนั้นค่ะ ถ้ามันหน่วยใหญ่ค่ะ ยิ่งน้องอิ๋วมาอยู่นำเต็ก แต่บ่ได้มาอยู่นั่นเด้อ เดี๋ยวน้องอิ๋วก็กลับ แต่ยังบ่รู้มื้อกลับจ้ะ อยู่ไปเรื่อยๆ อยากกลับมื้อใดค่อยกลับ เหมือนมาพักมาผ่อน แต่เพิ่นก็ทำคอนเทนต์ หาอยู่หากินนำพ่อนำแม่ ส่ำทำงานคือเก่าหั่นแหละ ใจได้หลายแล้วบ่ อันนี้ มะเขือ มะเขือพวงหรือมะแข้ง แต่งไปเลย ยอดนะ ตัดแก๊บไปเลย มันแตกใหม่บ่เคนเด้อ อันใด
นั่นเพิ่นก็เกิดเต็มหมดเลยเนี่ย
แม่นจ้ะ สาวติ๊กสิเอาไปต้ม ต้ม แล้วก็สิเอามะเขือที่เก็บมามื้อเช้านี่ โอ้ย กินเบิดแล้ว เก็บมะเขือในบ้านนี่แหละ ต้มอีก เป็นผัก อ่ะ เดี๋ยวรอน้องอิ๋วมา เดี๋ยวสาวติ๊กเฮ็ดกับข้าวรอลูก ลูกไปหาหน่อไม้อยู่ ได้กินพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ป่นกบเนาะ
จ้า ข้าวนึ่งฟืนมื้อนี้ แล้วแต่จังหวะโอกาสจ้ะ บางมื้อก็นึ่งแก๊ส บางมื้อก็นึ่งฟืน ส่วนมากก็ยังนึ่งฟืนเนี่ยจ้ะ ถ้ามีเวลา เพราะว่ามันประหยัดเนาะ เงินทองคู่มื้อนี่มันหายากจ้ะพี่น้องจ๋า คือจั่งแนวอยากแนวกินนี่แหละ สาวติ๊กก็สอนลูกให้กินแบบบ้านๆ เด้อจ้ะ กินป่นปลาแกงหน่อไม้ หาแนวกินบ้านเฮานี่แหละ ตามวิถี ตามฤดูกาลจ้ะ ของอยากของกิน ก็มีบ้าง บางมื้อที่เฮาพาลูกพาเต้ากินของแซ่บๆ ของดีๆ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีจ้ะ แล้วแต่จังหวะ เมื่อวานนี้ก็พากันเอ็ดข้าวมันไก่กิน ไปซื้อไก่น้องอิ๋วก็มาเอ็ดน้ำจงน้ำจิ้มกิน แต่บ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะ บางมื้อก็กินของแซ่บ บางมื้อกินแซ่บ สาวติ๊กว่าอาหารบ้านเฮาแซ่บทุกเมนูเด้อจ้ะ คือเมนูบ้านๆ เนาะ มื้อนี้สิป่นกบ แล้วก็ต้มผัก ลวกผัก หรือผักสดๆ ตามท้องไร่ท้องนาที่เฮาไปเก็บมาแบบนั้นนะ ยอดกระทงยอดกระถินแบบนั้นนะ เอามากินกันจ้ะ สาวติ๊กก็ได้ยินหลายคนเพิ่น บ่แม่นหลายคนดอก สาวติ๊กได้ยินแว่วมา โอ้ย สาวติ๊กมีรายได้จากยูทูบ มีเงินมีทอง คือยังกินแบบนี้ได้อีหลีอยู่บ่ มีเงินอีหลีอยู่บ่ มีคนเว้าให้สาวติ๊กอยู่จ้ะ พี่น้องจ๋า เงินทองมันของหายากเนาะ บางอย่างเฮามีเงินเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปกินหรูอยู่แพงตลอด เฮาอยู่แบบบ้านๆ เนี่ยแหละพี่น้อง กินอยู่แบบบ้านๆ นี่ กับข้าวกับปลาบ้านเฮานี่แซ่บสุดละ อาหารดีๆ บ่แม่นอาหารดีๆ อาหารแซ่บๆ ค่ะ บางอย่างค่ะ มันบ่ได้วัดกันด้วยว่าต้องเป็นของหรูเด้พี่น้องเนาะ อาหารบ้านๆ เฮานี่ก็แซ่บคือกัน เฮามีเงินมีทอง เฮาก็ประหยัดไว้ เก็บไว้ เฮาส่องอนาคตเฮาบ่เห็นเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องว่ากินหรูอยู่แพง อวดร่ำอวดรวย นี่น้องอิ๋วมาพอดีเลย สาวติ๊กบ่แบบนั้นเด็ดขาดจ้ะ สอนลูกอยู่แบบบ้านๆ นี่แหละ หาหน่อไม้ หาปูหาปลา เก็บหงเก็บเห็ดกินไปนี่แหละ ได้ไหม โอ้ย ครึ่งศอก เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งคลิปน้องอิ๋วเด้อ
เกือบไม่ได้เลย
แม่สิป่นปลายามแลงสู่กิน
มาเกือบบ่ได้
บ่
หลายหลาย เอาแป๊บเดียว
ไปเบิ่งในคลิปน้องอิ๋วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเพลินเด้ เพลินเอากองไว้ กองไว้ บัดสิเอาเบิ่งเต็มบัดเนี้ย
<laughs> แม่ป่นกบรอ
สวัสดีจ้า หน้าดำตา
โอ้โห มาแล้วผม พอดีแหละ เดี๋ยวเราเอามาต้ม
มีแต่หน่อสีส้มๆ นะ
บ่ ป่าเดิมหรือป่าแคมทาง
ครับ
ป่าเดิม
สวัสดีครับ
เออ
ไปแค่สามถุง
เออ
เยอะมาก
ป้าตัว เหลือกระสอบ โอ้ หอบมาแล้วผม
สีส้ม
เออ อุ้ย หน่อสวยอีหลี
มื้อนี้มีแต่แบบนี้เด้อจ้ะนี่
บ่รู้ไผปล่อยคลิปก่อนกันเด้อ ถ้าแม่ปล่อยก่อนก็ไปเบิ่งคลิปน้องอิ๋ว ถ้าน้องอิ๋วปล่อยก่อนก็แล้วไป พี่น้องคนใดที่บ่ได้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเอาเด้อ น้องอิ๋วพาหาหน่อไม้ แม่หันเก็บผัก เอ็ดกินทา
ไปเบิ่งลูกศิษย์เด้อ
มื้อนี้พัฒนาฝีมือในการหาแล้วแม่แน่
มื้อนี้น้องอิ๋วจัดการเอง
ปุ้ย น้องอิ๋วหาเองเลยมื้อนี้
เออ
ลูกแม่ติ๊กบ่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วพี่น้องวะ
เองเลย
คนน่ะ นี่แหละ
เกือบได้ปีน
ครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊กก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ บ่ได้กินหรูอยู่แพงเด้อ
พี่น้องไปเบิ่งตอน
คุณน่ะ คุณน่ะ
นี่
โอ้ย บักหลายเลยพุ้นนะ
ไปเบิ่งเด้อจ้ะ
กองพะนึงพะนืด
สับจั่วๆ ทั้งสับทั้งหักทั้งอู้
เดี๋ยวพี่น้องหลายคนก็ว่าอย่าหั่นน่ะเทดินเด้อพี่น้อง ดินเด้อ เฮาก็ต้องเอาไปล้างเด้อ เฮาบ่ได้กินดินเข้าไปดอกเนาะน้องอิ๋วเนาะ รอบก่อนมีเด้ บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า โอ้ย เทลงพื้นเลยติแบบนั้นนะ ตอนเฮาสิกินเฮาก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดี
เอาไปล้างเลยสิ เฮาปอกอีกพ่อพี่น้อง หลายขั้นตอนเลยจ้ะ
แม่น เทให้เบิ่ง เพราะเฮาหามาเฮาก็กองไว้ในดินเนาะ ก่อนที่สิมาถึงก็เข้าไปในกระสอบกะ อ่ะ ให้น้องอิ๋วเซาเมื่อยเซาแขนก่อน เดี๋ยวสาวติ๊กจะเสียยาให้กินสู่ลูกกินจ้า มาพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ย้อนแสงจักหน่อยเด้อ
สวัสดีจ้า
มันกำลังสิมืดจะแสงอยู่บ้านไฟบ่ถึง มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกัน
ลวก ต้ม
ป่นกบ ทอดไก่ แล้วก็ผัดแตงใส่ไข่
ก็กิน
อุ้ยลูก
อย่าบุยมัน มันคือมะเขืออันดา
เขียวยาว คุยเลยลูก เดี๋ยวไปจับ ผักลวก ผักสด ถั่วฝักยาว
มี
แตง แตง แตงเบี้ยว หวานเจี๊ยบ คุยไปเลย กบเอฟ กบเอฟ
ผักก็เป็นผักต้ม ผักสดป่ะ
สดก็มี ต้มก็มี แกงผักถั่ว
มันต้องกินกับผักหลายๆ เนาะ เมนูนี้เนาะ
บ่ทันแล้วลืม ผักกระนงมะ
แล้วก็เหลือ
ผักเล็บม้าเลยค่ะ ไปเก็บมา จ้ำ จ้ำ คุย
คุย เมนูบ้านๆ
ข้าวเจ้าก็ได้เด้อ ข้าวเจ้าก็มี
ข้าวเจ้าก็มี
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ฮีโร่ ฮีโร่ ลูกผู้ชายปั้นข้าวเหนียว
ลูกปั้นข้าวเหนียว
ปั้นแน่นๆ
มันแน่นๆ
พอแต่ก่อนปั้นบ่แน่น จานเต็มเลย ต้องบอกปั้นแน่นๆ อย่าจ้ำบอกคุยเยอะแบบนี้
กินข้าวเจ้าก่อน
ระวังก้างกบเด้อ แม่บ่ได้ออก จ้ำเข้าไปเลย
ส่วนชุดค่อยเหมือนกันแหละ
มันง่ายๆ ข้าวเจ้าตรงนี้
หวานเนาะ
กบกับผักต้มก็แซ่บคือเก่า
ยังน้อยบ่มักกินผักหลายพี่น้อง สงสัยสิเฒ่าแล้ว
มันมักกินผักเลยเนาะ สงสัยสิเฒ่าแล้ว
สงสัยเนี่ย พ่อกับแม่กินผักลงไปได้จังได๋
หลายแท้
มันบ่แซ่บเด้ มันขม มันจืด มันบ่แซ่บ กินได้จังได๋ผัก
แล้วคุมื้อนี้รู้เลยไหมเนี่ย
ไม่รู้ละ ตัวเองกินเมนูหยังเป็นแจ่วเป็นหยังนี้ขาดผักบ่ได้จ้ะ ต้องมี
มันบ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บ มันคือขาดหยังสักอย่างเนาะ กินบ่แซ่บ
ผักมันแบบเข้ากันเนาะ
สิกินไปละผัก
บ่ ความเก่ง
แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิม บ่มักขมคือเก่า น้องอิ๋วยังคงบ่สู้ แต่อย่างอื่นกินได้หมด
น้องอิ๋วก็กินผักเก่งแต่น้อย พอกินกับข้าวปุ้นตำบักหุ่ง แต่ว่าบ่ได้กินคือผู้ใหญ่นะ
แม่น
เรากินข้าวปุ้นน่ะ โอ้ย ลวกผักเป็นโจมๆ กินกับแม่
ผักบุ้ง ผักเหนา ผักชะอมบ้านเฮา
แม่น ผักอีเลิศ
อันอีเลิศแบบนี้ให้อิ๋วมักกิน
เอามาลวกกินกับข้าวปุ้น ยอดอย่างนี้ฮะ ผักหวาน
ยอดผักหวาน
ยอดบักยม กินกับข้าวปุ้นเนาะ
ยอดบักยม ยอดใบมะรุม อิ๋วกินเป็นแต่น้อยๆ เบิดเลยทุกอย่าง
ยอดดอกแคเนาะ
ดอกแค
ลวกเป็นกะมัง
แกงส้มแกงอย่างนี้น้องอิ๋วกินนำได้เบิดเลยจ้ะ ถ้ามีผักแบบนี้ แต่ขออย่างเดียวเลยคือขอแค่บ่ขมแค่นั้นเอง
ผมว่า
ผักกระเดาอยู่กิน
ไม่ได้
บ่ได้ บ่สู้น้องอันดา น้องกินขมเป็น
เนาะ
ไม่ไปกินมา
อยากมากินเองนะ
ที่นี่ก็กินเป็นเฉย
ผักกินขม
แซ่บอะ มันก็รู้สึกว่าขม แต่ว่ามันก็กินแซ่บ แม่นบ่ล่ะ
ขมแซ่บ
น้องอิ๋วถามว่าแซ่บ กินจังใดก็กลืนบ่ลง
มันก็ขมแท้
มันขม กลืนบ่ลง มาไปโทรหาผู้บ่าว
หนูทำเลยจังหน่วยชุดแรก
หน่วยงามพัดไปแล้ว
มันพัด
งามสองหน่วย
ฮัลโหล ฮัลโหล รับสายแน่อ้าย
งามสองหน่วยเนอะ
อ้าย อ้ายแม่
อย่าลง แต่ตอนเขามันจะได้เมียเฒ่าแล้ว
เมียเฒ่าแล้ว
ห้ามร้อง เออ ก็จะได้ผัวเฒ่าแล้ว
เขาเจ้าจะว่า
จะว่า พระเจ้าจักไผ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
เคย
เป็นคลัม
บ่เคยได้ยินแต่ว่า
นั่นแหละมันเ
เคยได้ยินแต่ว่าตอนกินอย่าคุยกัน
ป็นคอนเซ็ปต์สอนลูกสอนหลาน
อย่าคุยกันยามกินข้าว
คุณย่าเดี๋ยวผัวเฒ่าเพิ่นก็บ่ร้องแหละ คอนเซ็ปต์เนาะ หลายเด้อแนวตัวเด็กน้อยครับ
หลาย
โอ้ยหลายผีไห่ผีเป้าผีโพงมีเบิด
หลาย
ผู้เฒ่ามักตัว
อยู่จำตอนที่อันนี้ได้ไหม
กับแก้มากินตับกินตามีเบิดรับตาบ่นอนค่ะ
ที่เขานั่งกินอยู่ในห้อง
ไผ
เออเก่าหา
บ่รับตานอนกับแก้กินตา
แล้วจริงบอกว่าอย่ากินเสียงดังนะ
เป็นหยัง
ยามเนี่ยผีมันกำลังสิออกหากินว่ะมันสิมากินนำแล้วอยู่ดีๆไฟกระดับ
ผีมาของจริง
ปลอดสาร
ไม่เอาเลย
เบิ่งจากหน่วย
เนี่ยว่าแต่อันนั้นปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่ธรรมชาติขนาดเลย
เราไม่เงินซื้อปุ๋ย
ไม่ได้ใส่ ฝนมันหลาย
ใส่ข่าวบ่ได้
ไอ้คุยข้อ
ไปฝนมันหลายพวก รอบหน้าก่อน
ผมมันหลายพวกเขาใส่มันก็สิไปนาผู้อื่นเบิด
ไม่ได้อยู่นั้นเจ้าของ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เขาบติ๊บก็คักมือนี่ เกือบเต็มติ๊บเลยนะ
แบบพวกเนาะ
อันนี้ก็คือกัน
บกครึ่งนึงแล้ว
เป็นหลายคนจ้ะมันแซ่บได้กินหลายคนกินอย่างก็แซ่บทุกคนว่าแหละ
เมนูบ้านๆก็แซ่บ
คุยเลยอย่าจำ คุยคุยเอ็ดเผาแป้เนี่ย
เป็นโบกอยู่เนาะ
กิโลอาหารนี่เขาเป็นแบนแบบนี้พี่น้องคุย คนข้างๆนั่งแบบนี้ไอ้ตาแบบ
ไปกินเงินหมูสั่งได้นี่
คำนี้ คำนี้
พักเบิดวันนี้วะ
คำใหญ่เอเบเอ็ดหลุมตรงกลางปะ
อันนี้เจาะลงไป
ตัก
ตัก ตักต่ออาหาร
นี่คือบ่วง
บอกเคยลาพี่น้องก่อน
ครับผมพากินเรื่อยๆ
เวลานานโพด
แห้งกินแห้งแซ่บพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนี่แหละครับน้อยๆแต่มีความสุข
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียง
อาหารก็บรูหราดอกเนาะ
เมน
บ้านๆแต่แซ่บแซ่บจ้ามา
ครับครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ